ท่องโลกนิทาน
นี่เจ้าเสือใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้วเธอเตรียมเสื้อกันหนาวหรือยัง
ทำไมต้องเตรียมล่ะ
อ้าวแล้วเธอไม่กลัวหนาวหรอ
ก็กลัวนะ แต่ฉันไม่มีเวลาหรอก ฉันต้องไปดูรายการโทรทัศน์ที่ฉันชอบน่ะ
เธอต้องรีบเตรียมนะไม่อย่างนั้นน่ะจะเป็นแบบเจ้าหมาป่าในเรื่องนี้
นิทานเรื่อง เตาผิงแสนสุข ณ ริมลำธารมีบ้านของพี่หมีขาวอยู่หลังหนึ่ง พี่หมีขาวกำลังออกไปเก็บผลสตรอเบอรี่เพื่อทำแยม และตัดไม้เพื่อทำฟืนเก็บไว้ในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ไม่ไกลจากบ้านพี่หมีขาวเท่าไรนัก มีบ้านเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของหมาป่าเจ้าเล่ห์ผู้เกียจคร้าน ทุกๆวันเจ้าหมาป่าจะไปจับปลาที่ริมลำธาร และเมื่อกินจนอิ่มก็จะนอนหลับที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อฤดูหนาวมาถึง ใบไม้ ผลไม้ต่างร่วงหล่น น้ำในลำธารก็แข็งเป็นน้ำแข็ง พี่หมีขาวและสัตว์ทุกตัวในป่าต่างนำเสื้อกันหนาวและผ้าพันคอที่เตรียมไว้มาสวมใส่ มีแต่หมาป่าเจ้าเล่ห์ที่ยังนอนหลับอุตุบนเตียงนอน โดยไม่รู้ว่าฤดูหนาวมาถึงแล้ว พอเจ้าหมาป่าตื่นขึ้นก็พบกับความหนาวเย็น จะไปจับปลา น้ำในลำธารก็แข็งไปหมด เจ้าหมาป่าทั้งหนาวทั้งหิว จึงคิดหาหนทางที่จะให้ตนเองหายหนาวและหายหิว เมื่อคิดได้ เจ้าหมาป่าก็แอบย่องไปตามบ้านของพวกสัตว์น้อยใหญ่ในตอนกลางคืน เจ้าหมาป่าค่อยๆหยิบเสื้อกันหนาว อุปกรณ์กันหนาวไป แถมยังกินอาหารที่พวกสัตว์เหล่านั้นเก็บไว้ในฤดูหนาวจนหมดเกลี้ยง เมื่อพวกสัตว์ต่างๆตื่นขึ้น ก็ตกใจที่เสื้อผ้าและอาหารของตนหายไป ต่างยืนหนาวสั่น บางตัวก็กอดกันกลม แต่ยังเหลือบ้านพี่หมีขาวอยู่หลังหนึ่ง ที่เจ้าหมาป่ายังไม่ได้ไป พี่หมีขาวจึงชวนสัตว์น้อยใหญ่ไปที่บ้านของตน พี่หมีขาวใช้ไม้ที่เตรียมไว้ จุดไฟในเตาผิง เอานมอุ่นๆ และขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่ออกมาแจก ส่วนเจ้าหมาป่าใส่เสื้อผ้าของสัตว์ต่างๆจนตัวกลม และเดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายมาเจอผึ้งน้อยตัวหนึ่ง ผึ้งน้อยหลงทางมาและหนาวมาก เห็นเจ้าหมาป่ามีเสื้ออุ่นๆใส่ จึงบินเข้าไปหลบในเสื้อ เจ้าหมาป่าตกใจร้องโวยวายด้วยความกลัวว่าผึ้งจะต่อย เจ้าหมาป่าถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นจนหมด แต่แล้วอยู่ๆก็เกิดลมพัดแรง พัดเสื้อผ้าของเจ้าหมาป่าปลิวไปหมดเลย เจ้าหมาป่ายืนตัวสั่นด้วยความหนาว แต่แล้วก็ได้กลิ่นสตรอเบอรี่อันหอมหวานโชยมา เจ้าหมาป่าตามกลิ่นมาจนถึงบ้านพี่หมีขาว ซึ่งสัตว์น้อยใหญ่กำลังจัดปาร์ตี้กัน เจ้าหมาป่ายืนตัวสั่น มองตาละห้อย พี่หมีขาวเลยเปิดประตูให้เจ้าหมาป่าเข้ามาร่วมงานปาร์ตี้ในบ้านอันอบอุ่น แต่ท่าทางพี่หมีขาวจะต้องหายาให้เจ้าหมาป่ารับประทานเสียก่อนแล้ว
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันขอไปเตรียมเสื้อกันหนาวสำหรับฤดูหนาวนี้ก่อนนะ
ส่วนฉันน่ะนะจะเตรียมเตาผิงไว้สำหรับเพื่อนๆทุกคนเลย
โอเค เดี๋ยวฉันช่วย
โอเค
ท่องโลกนิทาน